เนี่ยดู ผมก็จะเล่นแป้งมันนะ แล้วมาดูฝนสาดครับ <laughs> นี่ดูครับนี่ พอฝนสาดนะครับแป้งมันก็จะประมาณนี้นะก็ เอาออกเลย เดี๋ยวมาลงล็อกก็ เห็นชัดเจนนะครับว่า แป้งมัน พอโดนน้ำนะครับก็เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ ก็ เอาออกให้หมดครับผม ตรงไหนที่ฝนสาดนะเราก็มีน้ำยา ป้องกันเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนเนี่ยที่ผมใช้แป้งมันเพราะว่า เราต้องการ ป้องกันไม่ให้ดินมีฝุ่นนะครับ แต่ก็เนี่ยครับพอมันเป็นด้านนอกเนาะฝนสาด นะนี่ร้านตัดผมนะครับนี่ ครับพอฝนสาดปุ๊บเราก็เลยมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรครับนี่ดู <laughs> เป็นธรรมดาครับผมการทดลอง มันก็ คุมดินไม่ได้นะครับ คุมได้ ก็จะมาเจอปัญหาอีก เพราะว่า ฝนตก นี่ครับ นี่ฝนตกหนักนะเมื่อกี้ ด้านที่ไม่โดนฝนก็ปกติ แต่ด้านที่โดนฝนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เลยเนี่ยครับ ไม่อยากให้ลองผิดลองถูกนะครับเลยอยากให้ใช้น้ำยาล็อกซอยไปเลยครั้งเดียวจบปัญหาพวกนี้เลยครับ นี่เกิดจากการโดนฝนนะครับ โอเค